เปิดความในใจทั้งน้ำตาถึง เรียกว่าต้องใช้ความเข้มแข็งทั้งกายและใจเลยจริงๆสำหรับนักแสดงสาวอุ้ม ลักขณากับการตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับอดีตสามีบอลกฤษณะพร้อมพาลูกสาวน้องดิสนีย์กลับมาอยู่ที่กรุงเทพอย่างถาวร ล่าสุดอุ้ม ลักขณาได้เผยคลิปผ่านทางช่อง YouTube อุ้ม ลักขณาตอนบอกลาเชียงใหม่ เตรียมกลับกรุงเทพ EP 3 L Disney S Diary โดยอุ้ม ลักขณายังได้เปิดความในใจทั้งน้ำถึงน้องการ์ตูนลูกสาวคนโตของบอลกฤษณะซึ่งเธอเองนั้นรักเหมือนลูกแท้ๆอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ความในใจถึงลูกสาวนะคะน้องการ์ตูนหมาม้าก็จะเป็น safe zone ของลูกตลอดไปตลอดชีวิตหมาม้าขอบคุณนะคะลูกที่ให้หมาม้าได้เป็นหมาม้าของลูกและลูกเป็นลูกที่น่ารักเสมอตลอดมา และจะเป็นแบบนั้นตลอดไปนะคะหมาม้ารักลูกนะ หมาม้าจะคอยดูการเจริญเติบโตของลูกตลอดทุกก้าวของชีวิตนะคะมีอะไรไม่สบายใจก็โทรหาหมาม้าได้ตลอดเวลานะลูกนะ มีโอกาสเราก็ต้องเจอกันบ่อยๆหมาม้าจะดูความสำเร็จของลูก หมาม้าขอบคุณลูกนะที่ลูกรักหมาม้าและรักน้องไม่ว่าจะเป็นยังไงอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ลูกก็จะเป็นพี่สาวของน้องดิสนีย์เป็นลูกสาวของหมาม้าตลอดไปนะลูกนะ ตั้งใจเรียนให้จบมหาวิทยาลัยเร็วๆนะคะจะได้ไปใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการ หมาม้าไม่ได้อยู่ดูแลลูกตรงนี้ไม่ได้อยู่ดูแลลูกเหมือนเดิมเสียงสั่นที่คอยอยู่ข้างๆแต่หมาม้าก็จะไม่ไปไหนหมาม้าอยู่กรุงเทพกับน้อง น้ำตาคลอถ้าลูกมีอะไรลูกโทรหาหมาม้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง นะคะลูกนะมีอะไรไม่สบายใจอยากจะปรึกษามาม่าลูกบอกมาม่าได้เสมอเลยนะลูกนะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะให้ลูกมีความสุขทั้งกายทั้งใจมาม่าจะดูการเจริญเติบโตของลูกไปตลอดชีวิต และเราอย่าลืมกันและกันนะลูกนะมาม่าขอบคุณที่ลูกรักมาม่ากับน้องอย่างสุดหัวใจและมาม่าก็รักลูกสุดหัวใจเหมือนกันร้องไห้ ถึงแม้อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไปแต่มาม่ารู้ว่าลูกเข้าใจทุกอย่างมาม่าขอบใจที่ลูกเข้าใจมาม่าและอยู่เคียงข้างมาม่ามา ดูแลตัวเองดูแลปะป๋าดีๆนะคะยังไงปะป๋าก็รักลูกมากที่สุดมาม่าก็รักลูกมากที่สุดเหมือนกันนะไว้ปิดเทอมเรามาเจอกันนะคะ I love you.